นังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุรา เมรย สิกขาปะทังสมา เวรมณี สิกขาปะทังสิกขาปะทาทิยามิ
กาเม
ปัญจ สิกขาปทานิ สีเล
สัมปติสิทธิยา สัพพทุกขวินาสายะปริ สัพพพยวินาสายะปริตังโทธมังคลา
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมพุทธัสสะ จิตวิชาจรณะสัมปันโนสุข นวกัมมะกัมมตาตยาสังคันติสุนันตเลสจวรังอติมันตปุตังอาวายมะเจตันเตนะโสมวิธินาจิตวามุนินโท อาจากัมมังปะทังทินังปะทัง
โมทนาบุญนะครับสาธุการด้วยกันนะครับสา ธุ
พุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต ได้มีเหตุการณ์สำคัญถึง3 ครั้งเกิดขึ้นในพระชนชีพของพระองค์
สาธุ
ยะถาวาริวะหา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอซึ่งพระ ผู้มีพระภาคเจ้า
ขอถึงพระผู้มีและพระสงฆ์
เป็นสรณะที่นับถือ
เป็นสรณะที่นับถือ
ขอพระสงฆ์จงจำ
ขอพระสงฆ์
ตน
พระพุทธเจ้าเป็นของตน
คือผู้นับถือพระพุทธเจ้า
คือผู้นับ อย่างยิ่งอยู่นะครับ
Anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho. Vijjācaraṇasampanno.